สวัสดีครับผมกอล์ฟจากสำรวจตะวันออกครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับในวัน หยุด นะครับของผมนะ เป็นวันที่อากาศวันนี้อากาศสดสดใสสดชื่นนะครับ ก็เมื่อตอนบ่ายนี้ก็มีฝนตกลงไป สักหน่อยนะก็ทำให้บรรยากาศนั้นดูไม่ร้อนนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ในเส้นทางของ ทางเข้าไปยังวัดญาณวสังวรารามนะครับ นะฮะสองข้างทางนี่ก็จะ เต็มไปด้วย ต้นไม้ป่าเขามากมายเลยนะ แต่วันนี้เราไม่ได้ไปที่วัดญาณสังวรารามนะครับนะผมจะพาเพื่อนๆไป เที่ยวยัง อ่างเก็บน้ำนะครับอ่างเก็บน้ำอีกครั้งอีกแล้วนะครับเพราะคลิปก่อนนี่ก็พาไป อ่างเก็บน้ำที่ภูตะหลวงนะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆไปชมธรรมชาตินะครับ ที่อ่างเก็บน้ำ มาบฟักทองนะครับ อยู่ในละแวกของอาเขตวัดญาณสังวรารามนะครับ ก็ผมก็ยังไม่เคยไปนะ ก็คิดว่าหลังจากไปที่ อ่างเก็บน้ำมาบฟักทองแล้วนะครับก็จะไปยังอ่างเก็บน้ำห้วยตู้สองนะครับ ก็อยู่กันอยู่ห่างกันไม่ไกลมากนะ โอเคครับเดี๋ยวเป็นยังไงนะวันนี้นะที่อ่างเก็บน้ำมาบฟักทองนะครับ จะพาเพื่อนไปเที่ยวชมกัน เดี๋ยวผมรู้สึกว่าผมจะ หลงทางหรือเปล่า อ๋อตรงไปก่อนนะ พอดีดูจากแผนที่มานะครับ นี่นะตรงจุดนี้ก็เป็นเส้นทางที่จะไปยัง วัดญาณสังวรารามได้นะครับ เส้นทางนี้นะครับน่าจะไปยัง อ่างเก็บน้ำมาบฟักทองได้นะแล้วก็รู้สึกว่าเส้นทางนี้จะพาเราไปยัง พระมณฑปนะครับที่อยู่บนเนินเขานี่นะ น่าจะใช่นะครับ ตอนนี้เจ้าโควิดก็ยังระบาดอยู่นะ ก็ คนที่ออกมาเที่ยว เอ๊ะเส้นทางนี้ใช่หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวลองขี่ไปเรื่อยๆก่อนเนาะ ก็ให้เพื่อนๆได้ชมกับธรรมชาติสองข้างทางนะ อากาศค่อนข้างเย็นนะครับตอนนี้เพราะว่าสองข้างทางมีแต่ ต้นไม้นานาพันธุ์นะครับ อ้าวไม่ใช่แล้ว <laughs> อันนี้มันวนมาตรงบริเวณ ทางขึ้น พระมณฑปนะนี่ด้านซ้ายนี่ทางขึ้นพระมณฑปนะครับ นี่ รู้สึกเขาจะปิดนะหรือเปล่า <laughs> หมาสุนัขสุนัขน่ากลัวมากเลยเมื่อกี้ โอ้เหมือนพันล็อกไวเลอร์เลยนะ เอ๊เดี๋ยวผมดูแผนที่กันดีกว่ามันไปทางไหนนะอ่างเก็บน้ำมาบฟักทอง โอเคครับนะอ๋อ เจอเส้นทางที่จะไปยังอ่างเก็บน้ำมาบฟักทองแล้วนะ ก็ลงมาจากทาง ทางดำนะทาง น้ำมะตอย <laughs> นะแล้วก็ลงมายัง ทางลูกลังนะครับ นี่นะเส้นทางนี้จะไปยังอ่างเก็บน้ำมาบฟักทองนี่ไงครับด้านหน้านี่เอง อ๋อใช่ไหมนี่ไง อ่างเก็บน้ำมาบฟักทองนะครับ อ่างเก็บน้ำมาบฟักทองนะมาบฟักทองหนึ่งนะครับนี่ป้ายเขา ป้ายเขาเก่ามากเลยนะครับ เดี๋ยวเราขี่เข้าไป ชมบรรยากาศกันสักหน่อยดีกว่านะ ก็จะเห็นว่าด้านหน้าก็มีมีรถนะครับ รถยนต์รถจักรยานยนต์นะของผู้คนนะคงจะมา หาปลากันน่าใช่แล้วนะมีผู้คนมาหาปลากันนะ อ่างเก็บน้ำมาบฟักทองนี่ก็ดูแล้ว เป็นอ่างเก็บน้ำที่ไม่ไม่ใหญ่มากนะ แต่ก็ดูแล้วก็ดูสวยงามนะครับเห็นวิวแล้วก็มีดูธรรมชาติที่แบบ โอเคเลยนะ เดี๋ยวผมจะจอดตรงนี้ดีกว่าเนาะ บรรยากาศเงียบสงบเย็นสบายนะครับ นะฮะ ตรงด้านโน้นที่ผมเข้ามาก็ ตรงยอดเขาก็คือเป็นพระมณฑปนะครับ เลยไปก็จะไปทางวัดยานสังวรารามนะครับ นะฮะ โอ้ลมพัดเย็นสบายนะครับวันนี้ วันนี้แดดไม่ค่อยมีด้วยนะ นะก็จะเห็นมีคนเขาตกปลากันเนาะ มีซุ้มตกปลากันด้านล่างทางนู้น โอเคนะเดี๋ยวผมจะลองขี่เข้าไป ด้านในดูว่ามันไปถึงตรงนู้นได้หรือเปล่านะ โอเคครับ ก็เป็นอ่างเก็บน้ำ ย่อมๆนะ ส่วนมากก็จะมีผู้คนมา เที่ยวมาตกปลากันนะครับ โอ้ มีแอ่งน้ำนะครับตรงนี้ ว้าวอย่างนี้วิวสวยเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมขอถ่ายวิวตรงนี้สักหน่อยดีกว่านะครับ อืม นี่เลยนะครับ นะวิวสวยงามตรงนี้นะ เมื่อกี้ผมมาทางนู้นนะผมวิ่งมานู้นแล้วเลาะผมเข้ามาตรงนี้ นะครับ นี่นะครับ เข้าไปด้านในกันต่อเลยดีกว่านะ แม่บรรยากาศดีมากเลยนะ <coughs> นี่ นะเนี่ยก็จะมีเหมือน มีทางลงไปแบบว่าเขา ลงไปหาปลากันนะจุดนี้ ตอนนี้ผมก็กำลังเลาะไปตาม ริมริมอ่างเก็บน้ำนะครับนะ อ่างเก็บน้ำมาบฟักทองนะครับ มาบฟักทองหนึ่งนะเพราะว่าอย่างนั้น นี่ นี่จุดนี้ก็เป็นจุดที่เขาลงไป เอารถเข้าไปจอดแล้วก็หาปลากัน นะครับ นี่ โอ้นี่ นี่เป็นจุดชมวิวซะด้วยนะตรงนี้นะผมว่านะ นะ โอเค เดี๋ยวผม จอดพักตรงนี้ก่อนดีกว่า บริเวณจุดนี้ก็จะมีเป็นเหมือนลานโล่งๆที่ว่า สำหรับเขามานั่งพักนั่ง แคมปิ้งกันนะได้นะเพราะมีรอยมีรอยเผาถ่านเผาไม้อยู่ นะครับ โอ้บรรยากาศดีมากตรงนี้ลมเย็นสบายนะ นี่นะครับ ด้านในก็มีรถนะครับรถเข้าไป สำหรับผู้ที่มาตกปลานะครับด้านในนี่ นี่ นะ มีเขาก่อไฟย่างนะครับย่าง หอยย่างอะไร โอ้ตรงนี้นี่บรรยากาศดีมากเลยครับ นะ ลมพัดเย็นสบายนะ ก็ถือว่าอ่างเก็บน้ำมาบฟักทองก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ มีความเงียบสงบนะครับนะสำหรับผู้ที่จะมา พักผ่อนหรือมาตกปลานะ มานั่งแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อยู่นะ นะด้านล่างนี่เขามีการตกปลากันเนาะ ว่านะครับผมจะใช้ พื้นที่ตรงนี้เป็นการนั่ง นั่งพักนั่ง เล่นนั่งชมบรรยากาศสักหน่อยนะครับนะ เพราะวันนี้ผมก็มี เสบียงมาเหมือนเดิมนะครับนะ เดี๋ยวขอหาจุดนั่งพักนี่ดีกว่าตรงนี้ดีกว่าครับ เอาละเก้าอี้หนึ่งตัวนะแล้วก็เดี๋ยว เสบียงวันนี้มีอะไรเอ่ย เสบียงวันนี้มี น้ำอ้อยนะครับนะน้ำอ้อยหนึ่งหนึ่งแก้วเหมือนเดิมนะแล้วก็มี อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ ปอเปี๊ยะหรือเปล่าปอเปี๊ยะทอดนะครับนะ แล้วก็นี่มันเหมือนเดิมนะครับมัน เอาไปเชื่อมนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราไปนั่ง รับประทานอาหารแล้วก็ชมบรรยากาศริม อ่างเก็บน้ำมาบฟักทองกันดีกว่านะครับวันนี้ ชิลๆสบายๆนะครับ ลมเย็นสบายเลยวันนี้แม่ ถูกใจเลยนะครับวันนี้ ปอเปี๊ยะทอดไหมใช่ไหม พอดีกว่า อิ่มแล้วฮะกินไม่หมดนะ เดี๋ยวเก็บไปกินที่บ้านดีกว่า นะ เพราะว่า กล่องหนึ่งเนี่ยเยอะเหมือนกันนะ พอแล้วไม่ไหวแล้วอิ่มแล้ว หลังจากรับประทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวขอนั่ง นั่งชมวิวนะครับรับลมอีกสักพักหนึ่งนะ เดี๋ยวผมว่าจะไปเดินเล่นตรงนู้นสักหน่อย เดินย่อยนะตรงนู้นนะ ก็บรรยากาศของอ่างเก็บน้ำมาบฟักทองนะครับ ก็ถือว่า มีความเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ อยู่ห่างจาก ชุมชนพอสมควรนะ จึงทำให้อ่างเก็บน้ำจุดนี้มีความเป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ ก็อาจจะมีเพียง ผู้ที่มา หาปลากันนะครับนะก็มาหาปลาเป็นจุดๆนะ ส่วนใครจะมานั่งเล่นนั่งพักผ่อนหรือมาแบบ ตั้งแคมปิ้งเล็กๆก็ได้นะครับ เพราะว่าเขามี มีลานนะแถวนี้ก็มีลาน ลานนั่งเล่นได้นะตรงนี้นะ ตรงที่ผมนั่งอยู่นี่ก็ลมพัดเย็นสบายนะครับวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมไปเดินเล่นตรงนู้นสักหน่อยเนาะ ไปครับผมพาไปเดิน ชมบริเวณริม อ่างเก็บน้ำกันดีกว่านะครับ นี่นะครับนี่เรามายืนอยู่ตรงบริเวณริมอ่างเก็บน้ำเลยนะ โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับ อ่าบรรยากาศเย็นสบายวันนี้ นะวันนี้ลมพัดลมพัดเย็นสบายมากเลยนะ นะลมจะมาทางนู้นนะครับพัดเข้ามา จะเห็นว่าผิวน้ำกระเพื่อมเข้ามาด้านนี้เพราะลมมาด้านนู้น แล้วก็จะมี คนที่เข้ามาตกปลากันอยู่นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าด้านนู้นนะครับนู่น ด้านนู้นจะมีคนเล่นน้ำนะ นะเห็นเล่นน้ำกันโวกเวก โวกเวกเสียงดังเลยทีเดียว นะครับเดี๋ยวผมคงจะ ชมบรรยากาศตรงนี้สักหน่อยแล้วกัน แม่บรรยากาศดีมากเลยครับ ต้น ด้านหน้าผมนี่ เขาเรียกว่าต้นมายาราบนะ สมัยเด็กชอบเล่นนะเนี่ย พอไปแตะมันปุ๊บ นะมันหุบ นะใบมันจะหุบเลยนะครับ เรียกมายาลาบนะ ก็ไม่รู้ว่าเขาตั้ง ชื่อ อย่างนี้เพราะอะไร หรือเพราะว่า ใบใบเวลาใบมันหุบลงเนี่ยเหมือนมันลาบลงนะ เขาเลยตั้งชื่อว่า ต้นมายาลาบประมาณนั้นนะครับ นะจิ้มดู หุบเลยนะนี่ ปุ๊บนี่หุบเลย นะครับ โอเคครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณจะห้าโมงเย็นแล้วนะ ตอนแรกที่ผมว่าจะไปยัง อ่างเก็บน้ำห้วยตู้นี่คงจะ ไม่ได้ไปแล้วล่ะนะ แต่กะว่าจะขึ้นไปยัง พระมณฑปอีกสักรอบหนึ่งนะด้านบนนู่นนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะให้ขึ้นหรือเปล่าเนาะ โอเคครับเดี๋ยวติดตามกันอีก อีกนิดนะครับนะเดี๋ยวไปที่ พระมณฑปกันต่อนะครับ สำหรับวันนี้การมาเที่ยวยัง อ่างเก็บน้ำมาบฟักทองนะครับก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นการแนะนำสถานที่นะครับ ธรรมชาติเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่ ไม่มี แผนเดินทางไปไหนนะครับเพราะว่าช่วงนี้โควิดเขาก็ไม่ให้เดินทางไปไหนไกลหรือออกนอก พื้นที่กันนะ ก็แนะนำให้มา มาพักนะครับมานั่งเล่นนั่งหาอะไรเรามารับประทานได้นะหรือว่าเพื่อนๆท่านใดที่ชอบการตกปลาก็ มาตกปลาก็ได้นะจุดนี้นะครับนะอ่างเก็บน้ำมาบฟักทองนะอยู่ข้างๆอยู่ด้านหลังของพระมณฑป วัดญาณสังวรารามนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผม ไปยังพระมณฑปกันต่อครับ เดี๋ยวเราไปกันที่พระมณฑปกันเลยดีกว่านะ แล้วก็ติดตามต่อว่าถ้าพระมณฑป ขึ้นไปไม่ได้เดี๋ยวผมจะไปจุดไหนกันต่อนะเพราะว่า ก็ยังพอมีเวลานะ ตอนนี้ก็สี่โมงห้าสิบนาทีแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นการพาเพื่อนๆนะครับออกมา เที่ยวชมสำรวจอย่างธรรมชาตินะครับ บริเวณของอ่างเก็บน้ำมาบมาบมาบฟักทองนะครับ อยู่ในแถวแถว วัดญาณสังวรารามนะด้านหลังนะประมาณนั้นนะ